สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาพบกับคุณกัลยานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ ความประทับใจช่วงระยะเวลาช่วงที่ลงทุนที่ผ่านมา ตอนนี้ คุณกัลยารู้สึกยังไงบ้างคะ
เท่าที่ติดต่อแล้ว ปรึกษาเรื่องตลอดระยะเวลาที่ ปรึกษากัน คุณนฤมลก็เอาใจใส่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี นะ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดของการลงทุนที่ดี ทำให้ประทับใจ ในการ ทำงานของคุณนฤมลเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะฮะก็คิดว่า เราคงจะร่วมงานและร่วมมือ ในการ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในอนาคต
ค่ะ
เป็นอย่างดีด้วย ซึ่งต้องขอบคุณ
ค่ะ
นะฮะที่ช่วยดูแล และให้คำชี้แนะ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่ดีมาให้ นะคะขอขอบคุณในโอกาสนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วช่วงการลงทุนที่ผ่านมากำไรไปประมาณเท่าไหร่ละคะ
เท่าที่สรุปมาให้ก็ประมาณ20กว่า 27%
โอ้ค่ะ
นะคะ ก็คิดว่าปีใหม่นี้
ค่ะ
ก็คง น่าจะสดใส และคิดว่าหวังไว้ว่า ผลกำไร ในปี 64 น่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหวังไว้อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกัน